สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับผมจิมมี่กับเกม Zone4 Extreme นะครับ วันนี้ผมก็จะลองเอาพงไพแลบวก9มาลองลงเกฟ3นะครับ ว่าผมจะลงไหวหรือเปล่านะครับ เซตที่ผมจะใช้ลงก็ ประมาณนี้นะครับ เป็นพงไพบวก9ครบเซต แคสก็ประมาณนี้ status ก็ hit 3,600 สเปซ3,600 62 cri 94.4 cri mage 168.6 ถ้าให้ดีแนะนำทำให้ cri 100นะครับ ลด cri mage ไป cri 100หน่อย cri mage 160อาจจะไม่เป็นไรนะ ก็ให้ cri 100ดีกว่าเยอะเลย ออกทุกดอกดีกว่า ออกบ้างไม่ออกบ้างหงุดหงิด มันจะจบก็ไม่ได้จบอะไรเงี้ย มีฉายาแฟนตาติก E เป็นบวก9นะครับ รวมเซตเป็นบวก10โอเค เราไปลองกัน เป็นครั้งแรกนะครับ ในการลองเอาพงไพมาลงเกฟ3สำหรับผม แล้วก็ผมก็จะไปลองลงเกฟ2เกฟ1แล้ว ลองให้หมดอะ ผ่านไม่ผ่านไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ได้ลองใส่ของก่อน ก็ประมาณนี้ไป <coughs> โอเค โหมอนตัวไก่เราตายไม่หมดขาดตัวหนึ่งเสียดายมากเลยว่ะ น่าจะรอให้มันฆ่าตายหมดก่อน แล้วเวลามันเสียเวลาอย่างเงี้ย ไม่หมดนะทุกคน มันต้อง ยิงหลายๆทีอ่ะ มันก็ไม่ค่อยเหมาะกับ ไอ้นี่สักเท่าไหร่ มันต้องกว้างกว่านี้หน่อย หรือเราต้องรอเวลาวะ รอเข้ามุมอย่างนี้เหรอ นี่เหรอ เออว่ะ เรารอได้นี่ว่ะ อันนี้เล่นพลาดไม่ดียังไงก็ ติชมได้นะครับ เพราะผมเอามาลองทดสอบครั้งแรก ไม่เคยเอามาลงมาก่อนนะต้องขอบอก เรารอมานิดนึง โอเค สวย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  ใจเย็นๆต้องใจเย็นๆ โอ้โห เวลาไม่เดินอีกแล้ว เวลายังได้อยู่ปะอันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> อันนี้ผมน่าจะ E ทิ้งไปเลย นี่ E ทิ้งไม่ได้ต้องรออยู่ดี ไม่เป็นไร ลงดีเอา ขอให้ผ่านจบ S แล้วกันนะครับ ด่านนี้ ต้องวิ่งลงไปต้องวิ่งไปที่ไหนสักที่หนึ่ง หาที่พักใจแล้วก็ E มันเข้าไป อุ้ย ของดี ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน1 นาที 32 วิอันนี้เราถึงโจบอสยังไม่ถึงเหรอ มันไกลจังวะ อุ้ย เสียเวลากูอีก เฮ้ยมันยากเหมือนกันนะทุกคนการเอาพงไพ่มาลงเกฟ4เนี่ยเกฟ3เนี่ย ไปโอเคเราถึงบอสแล้วแต่บอสมันตัวนี้มันค่อนข้างยืนประชิดตัวเรา เราต้องวิ่งหนีให้สุดชีวิต อีกสักทีหนึ่ง ก็วิ่ง ไปให้ไกลที่สุด อุ๊ย แม่งไม่พลาดว่ะ พลาดว่ะทุกคน แย่ละแบบนี้แย่ แบบนี้ไม่ดีเลย อีไม่โดนอีก ไม่ผ่านแล้วนะทุกคน ไม่เอ็ดละ โอเค นี่ขนาด status ผมเยอะแล้วนะแต่ผมเล่นไม่ผ่านอ่ะผมเล่นโง่อ่ะไม่เป็นไรทุกคนไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับเซตนี้ผมน่าจะลงไม่ไหวใครที่ลงไหวก็ไปก่อนเลยนะครับผมไม่ไหวจริงๆกับเซตนี้ เพราะถ้าเป็น over มันก็จะยิงแรงกว่านี้นะครับอันนี้พงไพมันค่อนข้างอีเบานะครับถ้า over status เนี้ย ตายไปนานแล้ว